เล่าประสบการณ์การใช้งาน Samsung Galaxy Z Flip สาม และ Samsung Galaxy Z Fold สาม ครบ หนึ่ง เดือนเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฟิล mxphone ค่ะ แล้วก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ กับระยะเวลา หนึ่ง เดือนถือว่าไวมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานจริงของ Samsung Galaxy Z Flip สาม และ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ให้ดูกันค่ะว่าสิ่งที่ฟิลประทับใจนั้นมีอะไรบ้าง ค่ะอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ค่ะ เมื่อเราใช้งานใช่ไหมคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าขนาดจอของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่ เวลาเรากางออกมาใช้งานก็จะมีขนาดถึง เจ็ดจุดหก นิ้วเลย ทำให้เราเนี่ยสามารถรับชมความบันเทิง หรือว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์ หรือว่าเรียนออนไลน์ในช่วงนี้เนี่ยก็ใช้งานได้สะดวกค่ะ เมื่อเทียบกับ SmartPhone อื่นๆ ถือว่าหน้าจอกว้างแล้วก็ทำได้ดีในเรื่องของการแสดงผลจอภาพได้อย่างชัดเจนค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานหลายหน้าจอหรือว่าหลายๆแอปพร้อมกันได้อย่างเต็มตาค่ะ สำหรับเรื่องดีไซน์นะคะฟิลรู้สึกว่าเวลาเราพกพาใช่ไหมหากเรานำไปใส่กระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋าหิ้วเนี่ยก็พกพาได้สะดวกค่ะไม่มีปัญหาเลยสำหรับสาวๆนะคะที่อาจจะพกใส่กางเกงหรือว่าพกติดตัวกระเป๋าเสื้อเนี่ยก็อาจจะมีการนูนออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะคะถือว่าเราเนี่ยพกพาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ในเรื่องที่ฟิลติดอยู่นิดนึงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเล่น Story ไอ จี ค่ะฟิลได้ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าขนาดหน้าจอหรืออัตราส่วนเนี่ยมันจะมีการเหลือขอบข้างๆเป็นขอบสีดำอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเกะกะหรือว่ารำคาญขอบด้านข้างที่มีสีดำใช่ไหมคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่กวนใจฟิลนะคะก็คือการเล่น Story บนแพลตฟอร์มของ Facebook นั่นเองเวลาเราเล่น Story ใช่ไหมคะขณะที่เราดูภาพตัวอย่างตอนที่เรายังไม่ได้กดเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นอัตราส่วนปกติเลยข้อมูลข้างบนข้างล่างชัดเจนไม่มีการตัดขอบใช่ไหมคะแต่พอเรากดเข้าไปเนี่ยการเล่นของ Story เนี่ยจะมีการตัดขอบด้านบนด้านล่างของเราทำให้ตัวหนังสือบางอย่างเนี่ยขาดหายไปอัตราส่วนบีบแปลกๆค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า SmartPhone จอพับเนี่ยสามารถใช้งานได้คงทนมากแค่ไหนสำหรับการลองใช้งานนะคะฟิลรู้สึกว่าความคงทนของมันเนี่ยเวลาเรากางจอออกมาเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันบางแต่ผิดคาดเลยค่ะจริงๆแล้วมันเนี่ยหนามากเวลาเราพับหรือว่าเรากางจอขณะใช้งานเนี่ยก็ต้องใช้แรงระดับหนึ่งเลยค่ะในการง้างหน้าจอออกมาก็ถือได้ว่าทำได้ดีในเรื่องของความคงทนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มานะคะก็คือมาตรฐานการทนน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นั่นเองค่ะในกรณีที่เราออกบ้านแล้วเกิดฝนตกใช่ไหมคะโทรศัพท์ของเราเนี่ยก็อาจจะไปโดนน้ำฝนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจตรงนี้เนี่ยก็สบายหายห่วงได้เลยค่ะเพราะว่าเขามีมาตรฐานการทนน้ำมาหรือสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะการใช้งานโทรศัพท์เนี่ยอาจจะมีการโดนเหงื่อบ้างตรงนี้เนี่ยเขาก็ช่วยป้องกันได้เหมือนกันค่ะ มาถึงลูกรักของเรานั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นั่นเองค่ะ ในเรื่องของดีไซน์นะคะ เราเนี่ยสามารถพกพาได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ด้วยความที่มันเนี่ยเป็น SmartPhone จอพับใช่ไหมคะ เวลาเราพับ Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้เนี่ยมีขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกค่ะ เวลาเราจะหยิบจับใช้งานเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ และในเรื่องของการใช้งานนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมีการใช้งานที่สะดวกค่ะ เมื่อเรากางจอออกมาเนี่ยมีขนาดถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลยค่ะทำให้การใช้งานในเรื่องของการรับชมความบันเทิง หรือว่าการเล่นเกมเนี่ยก็สะดวกตาดีค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถมองจอได้ชัดเจน และอีกหนึ่งในข้อได้เปรียบของการที่มีหน้าจอยาวขนาดนี้นะคะ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะได้เปรียบโดยการที่เราสามารถมองมุมมองด้านข้างได้กว้างกว่าคนอื่นค่ะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ฟิลรู้สึกชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือหน้าจอล็อกด้านนอกของเขาค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยมีตัวกล้องอยู่ใช่ไหม สิ่งที่ฟิลชอบเลยก็คือเราสามารถเรียกใช้กล้องตรงนี้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกางจอออกมาได้เลยค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มล็อกสองครั้งนะคะเขาก็จะขึ้นกล้องขึ้นมา ซึ่งเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมกล้องหลังเนี่ยก็จะให้ความละเอียดที่ชัดมากยิ่งกว่ากล้องหน้าค่ะ ซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้แทนขาตั้งกล้องได้เลย เราสามารถเซลฟี่ได้อย่างสะดวกค่ะ โดยที่มีความคมชัดจากกล้องหลังค่ะ และสิ่งที่ชอบนอกจากกล้องนะคะ ก็คือหน้าจอล็อกตรงนี้เนี่ยเขาสามารถแสดงผลการแจ้งเตือนต่างๆได้ และนอกจากแสดงการแจ้งเตือนต่างๆนะคะเขายังมี widget ต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของเราเลย เราสามารถควบคุมเพลงผ่านทางหน้าจอล็อกได้เลย นอกจากควบคุมเพลงนะคะสำหรับใครที่กำลังดู YouTube อยู่เนี่ยแล้วพับหน้าจอโทรศัพท์เราก็ยังสามารถควบคุมได้ผ่านทางหน้าจอล็อกด้านนอกอีกด้วยค่ะ และส่วนที่ไฮไลท์ที่สุดที่เราใช้งานแล้วรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ Flex Mode นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานแบบแบ่งการทำงาน สอง จอค่ะ จอด้านบนเนี่ยจะเป็นการแสดงผล และจอด้านล่างเนี่ยเราสามารถควบคุมการทำงานของจอด้านบนได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็สะดวกต่อการใช้งานไม่ว่าเราเนี่ยสามารถรับชมความบันเทิงจอด้านบน และเราเนี่ยสามารถ research ข้อมูลผ่านจอด้านล่างได้อีกด้วยค่ะสำหรับการทำงาน สอง จอนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยสามารถตั้งได้โดยไม่ต้องมีขาตั้งกล้อง ใครที่ชอบไลฟ์สดเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยนะคะ ก็คือการเล่นเกมบน Z Flip ตัวนี้ เวลาเล่นเกมเนี่ยจะมีขนาดหน้าจอยังไง ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีอัตราส่วนหน้าจอ ยี่สิบสองต่อ เก้า ค่ะทำให้เวลาเราเล่นเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี ใช่ไหมคะ เราสามารถมองมุมมองด้านข้างได้กว้างกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะได้เปรียบในการเล่นเกม และมาพูดถึงเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาได้ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ค่ะ เวลาเล่นเกมเนี่ยฟิลก็รู้สึกว่าเครื่องมีอาการอุ่นไวค่ะ แต่ส่วนที่อุ่นนะคะจะไม่ใช่ทั้งตัวเครื่องค่ะ จะเป็นส่วนด้านบนของตัวเครื่องที่มีอาการอุ่นๆค่ะ และที่เครื่องอุ่นตรงตัวด้านบนนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยวางชิปไว้ด้านบนตัวเครื่องค่ะ จึงทำให้รู้สึกว่ามีอาการอุ่นที่ตัวเครื่องเฉพาะด้านบนเท่านั้น แต่ว่าเมื่อทิ้งไว้สักพักนะคะ หรือว่าเราพักโทรศัพท์ไว้สักพักเนี่ย อาการอุ่นนี้ก็จะหายไปค่ะ ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ หลังจากฟิลได้ลองใช้งานจริงๆมาแล้วเนี่ย เคยทดลองเล่นเกมไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความรู้สึกของฟิลเนี่ย ฟิลก็รู้สึกว่ามันลดลงไปเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ SmartPhone อื่นๆเนี่ย ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังเล็ง SmartPhone จอพับอยู่นะคะ อย่าลังเลค่ะ เพราะว่า SmartPhone รุ่นนี้เนี่ยสามารถทำได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเรื่องของการใช้งาน Flex Mode ที่เป็นจุดเด่น แล้วก็ดีไซน์ที่เก๋ค่ะ และยังสามารถใช้งานกล้องได้แบบไม่มีขาตั้งกล้องเลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากรับชมรีวิวเต็มๆของ Samsung Galaxy Z Fold สาม และ Samsung Galaxy Z Flip สาม แบบเต็มๆนะคะ สามารถไปรับชมได้ทางช่อง YouTube ของเรานั่นก็คือ mxphone นั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิวก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ mxphone ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า Twitter และเว็บไซต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ